มาดูท่อนโซโล่เพลง One Last Kiss ครับ เพลงนี้อยู่ใน key D minor นะครับที่ผมเล่นไปโซโล่ช่วงโซโล่กลางก็สาย1นิ้วชี้สาย1ช่องที่5แล้วก็นิ้วนางสาย2ช่องที่8จะดันเป็น1เสียง ดันสาย2ช่องที่8ครับให้เป็นเสียงเดียวกับสาย1ช่องที่5ที่เรากด แล้วก็มาดันครั้งหนึ่ง ดีดแล้วก็ดันตามครับ คลายลงมา ใส่2ช่องที่6ใส่3ช่องที่7แล้วผมเอานิ้วกลางมาดันใส่2ช่องที่6คลายลงมา ขึ้นมาใส่3ช่องที่7แล้วลงมาใส่2ช่องที่6 8แล้วมาดันใส่1ช่องที่5ใส่2ช่องที่8ครั้งหนึ่ง คลายลงมามาดัน แล้วมาดีดครั้งหนึ่งดันด้วยนะ2ช่องที่6ขึ้นมาใส่3ช่อง7มาดันใส่2ช่องที่6ใส่3ช่องที่7จากนั้นจะเป็นเสียงฮาร์โมนิก้า ออกสไตล์กึ่งบลูร็อกนิดหนึ่งเราเอากีตาร์ดัดแปลงแล้วผมใช้วาล์วเขาช่วย ผมเหยียบเบาๆแล้วให้มันออกเสียงอู้ๆให้ สาย3ช่องที่5ครับดันขึ้นไปก่อนดีดขึ้นดีดแล้วก็คลายขึ้นค่อยๆดันขึ้น ดันขึ้นไปก่อนแล้วผมก็ดีด แล้วก็ดันขึ้นไปใหม่ แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่ง คลายลงมา แล้วก็สะบัดมาเป็น pull off ช่องที่2นิ้วกลางมาใส่2ช่องที่6ใส่3ช่องที่7ใส่3ช่องที่5 7ลงมาใส่2ช่องที่6มาดันใส่2ช่องที่8ดันขึ้นไปก่อนนะดันสายขึ้นไปก่อนแล้วก็คลายลง แล้วก็ดันขึ้น ดีด คลายลงมา ใส่2ช่องที่6ใส่3ช่องที่7 ถอยมาช่องที่5ใส่2ช่องที่6มาใส่3ช่องที่7ตอนนี้จะเป็นลูกย้ำใส่2ช่องที่8ดันขึ้นไปก่อน ดันขึ้นไปก่อนครับ แล้วก็2ครั้ง แล้วก็ดัน4ชุด แต่แต่แตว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 แต่แต่แล้วก็สะบัดพุทออฟ8มา6ใส่3ช่องที่7มันจะมายากตรงนี้ช่วงตั้งแต่แต่ว่ามือขวาก็ เน้นนิดนึงเน้นสาย2ชุดนะเล่น2รอบ ยากที่ดันสายตรงนี้เราต้องดันแตวแต่แต่ดันแต่แต่แตว พอแต่แต่แต่แล้วคลายลงมาปกติแล้วมาดันต่อ อีกรอบหนึ่ง ต่อไปจะเป็นลูก ตรงนี้ผมใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เพราะว่ามันจะได้สำเนียงที่เหมือนมากกว่า สาย2ช่องที่10สาย1ช่องที่8 4ชุด แล้วก็ถอยก็มาอีก4ชุด ถ้าเพื่อนคนไหนนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ไม่ถนัดแล้วก็ใช้ปิกก็ได้สาย2กับสาย1สลับกัน แล้วถอยมาพอเล่น12 2ชุดเสร็จก็ถอยจาก10มา8คุณออฟมา6ใส่3ช่อง7ลงมาใส่2ช่อง6แล้วมาดัน แต้วแต้วแต้ว แค่นี้ครับดันแค่อยู่แค่นี้เพราะท่อนกลางนะ ลักษณะนี้ คุณออฟ8มา6ขึ้นไปใส่3ช่อง7ลงมาใส่2ช่อง6แล้วมาดันใส่2ช่องที่10มันใส่2ช่องที่8ครับ แล้วคุณออฟอีกครั้งหนึ่ง6 7ใส่3ช่อง7ลงมาใส่2ช่อง6ดันใส่2ช่องที่8 And the good time มาลงคอร์ด C อะไรประมาณนี้ฮะลองไปฝึกดูครับเพลงนี้แต่ยากที่สำเนียงเพราะว่าเราต้องใช้กีตาร์เลียนเสียงฮาร์โมนิก้า ตรงเนี้ยกลางนิ้วปุ๊บกว้างกว้างนิดนึงฮะตรงถ่างนิ้วเยอะนะ อันนี้ดันขึ้นไปสะกิดดันขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยดีดตะข่ายลง แล้วก็ดันขึ้น พอใส่2ช่องที่8นี่ก็เหมือนกัน ดันขึ้นไปก่อนแล้วก็สกิดคลายลง แล้วก็ดันขึ้นไปใหม่ คลายลงมา ดันนิดนึง ใส่3 5 2 6นี่จะเป็นลูกสะบัด กดออฟ7มา5ใส่4เหมือนกัน7 5 3แล้วถึงค่อยมาเล่นเน้นย้ำตัวใส่2ช่องที่8นี่นะครับลองฝึกดูครับ